คราวนี้ลองมาดูกรณีที่ เป็นปัญหานะครับละกันนะครับที่เกิดขึ้นในการทำงานในระดับองค์กรนะครับ คือในระดับองค์กรเนี่ยเรามักจะใช้ระบบ ERP ระบบ Database ภายนอกนะครับที่สามารถ export ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Excel เพื่อให้คุณเข้ามาทำงานได้นะครับ ซึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ที่ผมมักจะเจอนะครับกับพวกระบบต่างๆ ที่ไม่ใช่ Excel แล้ว export ไฟล์เป็น Excel คือ ข้อมูลที่ export ออกมาเนี่ยมีสถานะเป็น text ทั้งหมด นะครับ ลองดูนะครับ นั่นคือประเด็น นะครับ ปัญหาข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้ถูกมองเป็นข้อมูลประเภท number ประเภท date แล้วก็ประเภท time หรือเวลา ผมรู้ได้ยังไงครับ โดยปกติบางกรณีครับ บางครั้งเราเอาไฟล์ที่มีการ export จากแหล่งอื่นมาประมวลผลต่อ อย่างเช่นเคสของ cost ครับ ผมอยากหา cost รวมมาง่ายๆเลย ผมอยากใส่ total cost ไว้ ผมอยากใช้สูตร sum ธรรมดาเลยครับ เท่ากับสูตร sum แล้วก็ sum ตัว cost ขึ้นมา ผลลัพธ์ได้ศูนย์ครับ ทำไมอ่ะ นี่ปัญหาบ่อยๆนะที่เราเจอนะครับ สูตร sum จริงๆ ผลลัพธ์มันต้องเป็น cost รวมของทั้งหมดสินะครับ ข้อมูลมันก็เป็นตัวเลขนี่ แต่ตอนนี้ Excel มองเป็นข้อมูลประเภท text ครับ ไม่ใช่ตัวเลข มันคือตัวเลขแหละ แต่มันอยู่ในรูปของ text ทำให้ sum ออกมาแล้วมันได้ศูนย์เพราะ sum เนี่ย sum text ไม่ได้ ทำนองเดียวกันนะครับ ฟังก์ชันของวันที่กับเวลาเนี่ย มันจะมีประเด็นที่เวลาคุณไปสร้าง pivot table ผมไป insert pivot table นะครับ ขึ้นมา ผมเอา date register มาใส่ แล้วก็ผมเอา cost ไปใส่ที่ cost ช่อง value นะครับ ผมsummarize value by sum ก็ไม่ได้เห็นป่ะ คือมันไม่ได้อยู่แล้วในส่วนของ cost แหละ แต่ว่า ในตัว summarize value by ผมเข้าไปแล้วกัน คราวนี้เรามาดูครับว่าเรื่องของวันที่ครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็น เรื่อง pivot table นะครับ คุณสามารถที่จะกรุ๊ปวันที่ได้ อย่างเช่นคลิกขวากรุ๊ปข้อมูล เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า cannot group selection จริงๆ มันต้องกรุ๊ปได้นะ มันจะกรุ๊ปเป็นวันเดือนปีได้เลย อยู่ในเนื้อหาของ pivot table นะครับ นี่แหละครับคือปัญหาที่ Excel มันไม่ได้มองข้อมูลที่ผ่านการ export หรือผ่านการสร้างจากระบบอื่นออกมาเป็น ไฟล์ Excel มันไม่ได้มองเป็นตัวเลขเป็นวันที่เป็นเวลาที่เกิดขึ้น ถ้าเจอเคสนี้เราจะแก้ปัญหากันยังไง จริงๆแล้ววิธีการแก้ปัญหามีหลายแบบครับ แต่ผมยกวิธีที่โอเคครับ คุณมองเห็นข้อมูลเนี่ยเป๊ะๆมันคือข้อมูลที่แบบคุณรู้อะว่ามันคืออะไร นะครับ มันคือ pattern ของตัวเลขคือวันที่กับเวลา แต่ Excel ไม่ได้มอง เพราะฉะนั้นผมแนะนำสูตรครับ แนะนำใช้ฟังก์ชัน value นะครับสำหรับตัวเลขนะ ฟังก์ชันตัวนี้รับตัวประกอบเป็น ข้อความ หน้าที่ของฟังก์ชัน value คือ แปลงข้อมูล เป็น ตัวเลข นี่ฟังก์ชันตัวแรกนะครับ ฟังก์ชันตัวที่ 2 ก็จะมี date value นะครับ รับตัวประกอบเป็นข้อความเหมือนกันครับ แต่ ผลลัพธ์ที่ได้จะแปลงข้อมูลเป็น type ประเภทวันที่ ก็ออกมาเป็นตัวเลขของวันที่แหละนะครับ เป็นค่าของวันที่ แล้วก็ฟังก์ชันตัวสุดท้ายครับ ที่ผมแนะนำในกลุ่มนี้ก็คือฟังก์ชัน time value นะครับ มีหน้าที่ในการ รับข้อความลงไป นะครับ time value นะครับ แปลงข้อมูลเป็น เวลา แต่มีข้อแม้ครับ pattern ของข้อความที่ใส่จะต้องตรงกับ pattern ของตัวเลข วันที่แล้วก็เวลาที่ถูกต้อง คือรูปแบบของตัวอักษรเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปแบบของวันที่ เวลาแล้วก็เรื่องของตัวเลข ดังนั้นถ้าเกิดท่านใดมีประเด็นเรื่องของ วันที่นะครับที่คุณไม่ได้โชว์ format เป็นวันเดือนปีในเครื่องคุณ เวลาเช็คจาก ตัว System Tray ทางขวาล่างของหน้าจอก็ได้ว่าตอนนี้ format วันที่ของคุณเป็นวันเดือนปีหรือเดือนวันปี ถ้าเป็นเดือนวันปีต้องไปเปลี่ยนใน Control Panel ให้เป็นวันเดือนปีก่อน ไม่งั้นก็ต้องใช้สูตรพวก mid นะครับ พวกไฟล์พวกนี้ช่วยนะครับพวก mid จะแปลงได้นะครับ จะสามารถดึงข้อมูลมาแล้วใช้ฟังก์ชัน date แปลงวันที่ได้ แต่เคสนี้ผมเอาง่ายๆก่อนนะครับ ก็จะมี date value value แล้วก็ time value วิธีใช้ก็รับตัวกับแค่ตัวเดียวครับตัวอย่างครับ ผมจะเริ่มใส่ข้อมูลนะครับ ในคอลัมน์ G นะครับ ผมใส่ว่าเป็น cost ผมใช้คำว่า convert แล้วแล้วกันconvert แล้วแล้วกันนะครับ convert เรียบร้อย ผมใส่สูตรเท่ากับนะครับ value รับตัวประกอบนะครับ สูตรตัวนี้ value รับตัวประกอบเป็นเซลล์เซลล์เดียวเลยครับ ก็คือเซลล์ G dog 2เสร็จเรียบร้อย ใส่สูตรเท่ากับปุ๊บผลลัพธ์ครับ ก็จะมาเป็นตัวเลขสังเกตครับ ตัวเลขจะชิด ขวา และสามารถจัด format ได้ ซึ่งต่างจากของเดิมนะ ของเดิมรู้สึกจะจัด format ไม่ได้ นะครับ ผมจัดตัวค่าหลักพันก็ไม่เปลี่ยนเห็นป่ะ ข้อมูลมันก็แปลกๆเลยนะครับ อันนี้ผมจัดตัวค่าหลักพันได้ แสดงว่าคือตัวเลขแล้วครับ sum ได้ครับ ผมใส่ sum ได้ไหม เท่ากับ sum ข้อมูล ปืดขึ้นมา เห็นไหมครับ ผลลัพธ์ sum ได้ตามปกติ นี่คือฟังก์ชัน value คือหลักการคุณไม่ต้องเสียเวลาไปแบบนั่งเคาะทีละตัวครับ ก็คือไปเคาะ enter ทีละตัวเพื่อให้มันแปลงเป็น ตัวเลขทีละตัวได้ ผมแนะนำให้คุณสร้างคอลัมน์ใหม่ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน value แปลง จากนั้นคุณค่อย copy ข้อมูลนะครับ มาทับไฟล์เดิมได้ ก็คืออาจจะ paste คลิกขวา paste by value นะครับ เพื่อทับไฟล์เดิมได้ เป็นต้น เรามาดูนะครับ เรื่องของ date register กับ time ของผมนะครับ เรื่องวันที่ผมใส่สูตรเท่ากับ date value แล้วก็รับตัวประกอบเป็นวันที่ แต่อย่างที่บอกครับ date value มีจุดอ่อนนะ คือถ้า format ของเครื่องคุณไม่ตรงกับ format ที่ input เข้ามา ที่ออกมาเป็นตัวไฟล์ export แบบนี้ คุณต้องเปลี่ยน format ของเครื่องคุณให้ตรงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันอ่านไม่ออกนะครับdate value ครับ แปลงปึ๊บแต่ผลลัพธ์มันได้เป็นชุดตัวเลขของวันที่ครับ ไม่ต้องซีเรียส เปลี่ยน format เป็น date เอา คุณก็จะได้ตัวรูปแบบ format วันที่ของตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน format เป็น date ได้นะครับถ้าเป็นเรื่องของวันที่นะครับ เปลี่ยนได้ เวลาก็เช่นกันครับ เวลาผมสามารถใส่เท่ากับ time value แล้วก็เรียกตัวเวลา แต่ผลลัพธ์ของเวลามันเป็นทศนิยมครับ ไม่แปลกครับ ผมเปลี่ยน format เป็น time เรียบร้อย เห็นไหมครับเพราะนั้นรูปแบบสูตรก็จะประมาณนี้ครับผมในการจัดการนะครับ รูปแบบก็จะเป็นฟังก์ชันvalue นะครับ ฟังก์ชัน date value นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน time value พวกนี้เป็นฟังก์ชันที่มีประโยชน์ในการ convert นะครับข้อมูลนะครับที่เป็นข้อความให้กลายเป็น type ข้อมูลที่คุณต้องการครับก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่หนึ่งครับที่ทุกท่านลองไปประยุกต์ใช้ดูครับ ก็จะสามารถที่จะเรียกใช้การทำงานของตัวเลขวันที่แล้วก็เวลาได้เต็มที่จากไฟล์ที่ export มาจาก database ทั้งภายนอกหรือระบบ ERP ระบบฐานข้อมูลตัวอื่นนะครับผม